สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูผักเออไม่ใช่ผักบุ้งสิ วันนี้พามาดูข้าวโพดค่ะ ปลูกใหม่อีกแล้วนะคะ โตแล้วด้วยค่ะนี่ค่ะ ปลูกใหม่อีกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ โตแล้วค่ะ มีแมลงรบกวนนิดหน่อยค่ะ กำลังกำลังโตเลยค่ะ ฝนเริ่มหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ รอบนี้ต้องรดน้ำค่ะ ปลูกกินเองนะคะเพื่อนๆ ปลูกในล้อยางเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องถากหญ้าเยอะ เนี่ยค่ะ หญ้าก็อยู่ข้างล่าง บนล้อยางไม่มีหญ้าค่ะ สบาย ดูแลง่ายค่ะ ปลูกไว้สองสองฝั่งเลยค่ะรอบนี้เดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นค่ะ ฝั่งนี้รัดไม่ดีเลยค่ะ